ฉีดฟิลเลอร์มาแล้วเป็นปัญหาเราสามารถแก้ไขได้อย่างไรนะคะ ต้องบอกเลยนะคะว่าหลายๆคนนะคะเข้ามาปรึกษากับหมอเนี่ยเรื่องของการฉีดฟิลเลอร์มาแล้วรู้สึกไม่พอใจกับผลลัพธ์ต้องการการแก้ไขนะคะ อันนี้เนี่ยข่าวดีนะคะ เรามียาในเรื่องของการสลายฟิลเลอร์ออกนะคะ ดังนั้นถ้าใครฉีดฟิลเลอร์มาแล้วรู้สึกไม่ happy อยากไปเป็นเหมือนเดิมไม่ต้องกังวลเลย แต่เงื่อนไขนะคะจะต้องอยู่ที่ว่าฟิลเลอร์ที่คนไข้รับบริการมาเนี่ยจะต้องเป็นกลุ่ม hyaluronic acid filler หรือว่าตัวฟิลเลอร์แท้นั่นเองค่ะ ถ้าเป็นกลุ่มฟิลเลอร์แท้ก็บอกได้เลยว่าสามารถเข้ามารับในเรื่องของการสลายหรือว่าการนำเอาฟิลเลอร์ออกได้ แต่ถ้าหากเป็นฟิลเลอร์ที่ไม่ได้ทำจาก hyaluronic acid ต้องบอกว่าในปัจจุบันนี้อาจจะยังไม่มีทางแก้นะคะ การแก้ไขจะเป็นในเรื่องของการผ่าตัดขูดออกแล้วก็นำออกค่ะ ดังนั้นนะคะก่อนที่จะฉีดฟิลเลอร์ก็พิจารณาเลือกหมอแล้วก็เลือกผลิตภัณฑ์ที่ได้มาตรฐานค่ะ